ครับตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาอย่างง่ายสำหรับ สายคันเร่งนะครับ อย่างบางคนเนี่ยมีเครื่องหลายเครื่องนะถอดสับกันไปสับกันมา แล้วพอดีตอนจะใช้งานสมมติว่าถ้าไปเจอแบบเนี้ยครับ สายมัน เนี่ยสายมันยาวไปนะสายในมันยาวไป แต่บางบางเครื่องก็นิดเดียวนะแต่เครื่องนี้คือเอามาเป็นตัวอย่างคือ มันมากครับเนี่ย บางเครื่องก็ไม่มากบางเครื่องก็นิดเดียว อย่างเนี้ยอย่างบางที ถอดมือเร่งถอดนี้สับไปสับมาหรือว่าสายขาดไปซื้อมาแล้ว และอยู่ในสวนที่ไกล เราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันใช้ได้ยังไงอันนี้คือแก้ปัญหาอย่างง่ายเร่งด่วน แล้วก็หา วัสดุที่มีครับอาจจะเป็นสายในที่มัน เนี่ยสายในที่มันแข็งหน่อยเนาะอันนี้ของผมมันมีเยอะแยะแล้วครับ นี่สายเก่าที่ว่ามันเปลี่ยนออกเนาะ ที่มันแข็งแล้วเนี่ย เราก็เอามาตัด เราก็มาคำนวณดูนะเนี่ยครับ ตอนนี้คำนวณดูว่า ใช้ความยาวประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ตัดเลยครับนี่ ประมาณนี้ นี่ก็ตัดก่อน แต่บางเครื่องนะ บางเครื่องสามารถถอด ถอดเอา ลูกเร่งออกเนาะเอาสายออกมาถอดออกจากนี้ได้นะ แต่นี่มันเก่าแล้วกลัวในมันขาดเพราะว่ามันมันฝืดเนาะ เกิดว่าในมันขาดก็หมดสิทธิ์เหมือนกันแต่เราเอาแก้อย่างง่ายเลยไม่ต้องถอด แต่ถ้าถอดได้ก็ง่ายเลย ตัดขนาดที่มันเท่านี้เสร็จเราก็สอดใหม่เลย แต่ตัวนี้ เนี่ยเราวัดระยะนี้เดี๋ยวประมาณดูแล้วก็ ผ่าเลยครับ นี่ต้องระวังนิดหน่อยเดี๋ยว อันนี้พอดีปากมัน มันหักไปเนาะ ถ้าปากแหลมๆก็สบายเลยครับ อืมแล้วเราก็มาวัดระยะ วัดระยะนี้ มันก็จะได้นี่พอดี จุดเริ่มต้น นี่พอดีเราเอาให้สุดก่อนครับ นี่มันสุดนี่พอดีก็ตัดนี่ นี่ครับ นี่ก็เผื่ออีกนิดหนึ่ง อ่านี่ได้พอดีแล้ว นี่ครับ เนี่ยแล้วก็กด กดไล่ไล่เข้าไปนะครับนี่ นี่ครับ ให้มันเข้านี้ ก็แค่นี้ครับ นี่ แค่นี้ นี่ก็อยู่แล้วครับแต่ให้เดี๋ยวให้ชัวร์เราเอาเทปพันหน่อย เนี่ยเพราะตัวนี้มันแข็งเนาะ เนี่ยตัวนี้มันแข็ง นี่ก็โอเคเลย เนี่ยง่ายๆเราไม่ต้องถอดสักอย่างก็ได้เรามาเราดึงมาเนาะหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ดึง ดึงแล้วก็อย่างเนี้ยวัดระยะให้มันได้ อันนี้เราไม่พันก็ได้นะพันเทปอ่ะ เพราะตัวนี้มันแข็งนะ อืม แค่นี้ ให้มันดูดีแล้วก็พันให้มันสักหน่อย นะครับ <coughs> นี่ก็ดูดีอีกหน่อย แน่นอนนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละแบบ ความยาวก็ต่างกันเนาะเราก็ใช้หลักการนี้ครับ ใช้หลักการตัวนี้เลย เพราะว่าเครื่องมันก็มีหลายรุ่นหลายแบบเนาะแล้วแต่ว่าใครจะใช้ของอะไรมาดัดแปลงสับไปสับมา บางทีไปซื้อมาครับเคยมีครับ ไปซื้อมาสายคันเร่งมันยาวกว่ากันเนี่ยก็หมดสิทธิ์เดี๋ยวได้ขี่ไป ขี่รถกลับไปเปลี่ยนอีกก็เสียเวลา แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แก้ไปใช้ไปเลย เรียบร้อย ซึ่งมันก็หมายความว่าเราจะสามารถใช้อะไรก็ได้ครับอันนี้ใช้อันที่อยู่ใกล้มือครับพอดีตัวนี้มีนี่เยอะเนาะ อะไรก็ได้ที่มันเราคิดว่ามันจะมาแทนตำแหน่งนี้ได้เนี่ย มันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ